ครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ บ้านป่าตองตำบลศิลเพชรจังหวัดน่านนะครับ เรามาอยู่กับ หมอสมุนไพรพื้นบ้านจังหวัดน่านนะครับลุงสวัสดีครับ ลุงช่วยถอดแมสออกหน่อยครับ ลุงช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ ช่วยแนะนำตัวหน่อย
แนะนำว่าจะได้อ่ะ
แนะนำลุงชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนายถีจีใจ อยู่บ้านป่าตอง หมู่8ตำบลศิลาเพชร
คือ ลุงศึกษาเกี่ยวกับด้านสมุนไพรนี่มากี่ปีแล้วครับ
โอ้มาโอ้30 กว่าปีนี่ละ
คือองค์30 กว่าปีเนาะองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรนี่ได้รับการถ่ายทอดมาจากที่ไหนบ้างครับ
แต่ก่อนก็ อยู่เอาตีของพ่อของแม่ของพ่อมาก่อนละทีนี้ก็ ลุกไล่ไปให้หมดละ
ลุงช่วยพูดภาษาไทยหน่อยเนาะ ช่วยพูดเป็นภาษาไทยหน่อยเนาะองค์ความรู้นี่รับศึกษามาจากที่ไหนครับ
ทำเอง
ฮะศึกษาเองนะไปศึกษามาจากตำราปั๊บสาโบราณเนาะก็คืออย่างเช่นบ้านอะไรนะพัวบ้าน
ศึกษาเอง นั่นแหละนั่นแหละ
ที่บอกตะกี้บ้านอะไรนะ
บ้านเฮีย
บ้านเฮียเนาะก็คือจะเป็นเอาเป็นตำราปั๊บสาเป็นตัวเมืองนะครับ
ตัวเมือง
ก็คือไปให้ คนที่มีความรู้นะแกะ ว่า
แกะเป็นตัวไทยมา
แกะถ่ายทอดเป็นภาษาไทยเนาะเพราะว่าลุงแกไม่มีความรู้เกี่ยวกับด้าน ตัวเมืองนะครับก็คือตั้งแต่ในอดีตมาครับก็คือ จะไม่มีโรงพยาบาลนะก็คือจะเป็นการใช้การลองผิดลองถูกเนาะ
อันนี้
เมื่อใช้แล้วเห็นผลนะครับ ก็คือจะได้ถ่ายทอดกันปากต่อปาก หลังจากนั้นมาเกิดกระบวนการพัฒนาเนาะการเรียนรู้ขึ้นมาเป็นตัวอักษรอะไรก็เกิดจากการบันทึกเนาะ บันทึกขึ้นมา ตั้งแต่อดีตมานี่ สมัยก่อนนี่การเดินทางไปโรงพยาบาลลุงถีสมัยช่วงเป็นเด็กเนาะก็คือจะยากลำบากเนาะ
นั่นแหละ
การไปโรงพยาบาลก็คือ
ลำบาก
จะใช้แบบ พืชผักใกล้ตัวเนาะสมุนไพรใกล้ๆเนี่ยนำมารักษาโรคก็คือสืบถามกันมาใช่ไหม
นั่นแหละ นั่นแหละ
ครับ องค์ความรู้นี่ลุงถีไปได้รับจากที่ไหนมาบ้างนี่ที่ไปอบรมมา
ไปอบรมที่แรกไปอบรมที่ <coughs> จังหวัดน่าน
จังหวัดน่านเนาะ
จังหวัดน่าน วัดพญาวัด
วัดพญาวัดนะครับพูดเป็นภาษาไทยหน่อยนะ
วัดพญาวัด
เพราะครับวัดพญาวัดเนาะ แล้วที่ไปที่ไหนอีกบ้างมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเนาะ
แม่ฟ้าหลวง
แม่ฟ้าหลวงครับนอกจากแม่ฟ้าหลวงแล้วนี่ที่ไหนอีกบ้างครับ
แม่ฟ้าหลวงก็ไปที่ มหาวิทยาลัย โอ้ย
ก็คือเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงเนาะไปที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนี่ก็คือไปถ่ายทอดองค์ความรู้ยังไงบ้างครับ
คือ แปดจังหวัดเขามา8 จังหวัดนะเขามาอบรมด้วยกันนั่น
มาอบรมด้วยกันเนาะ
มาอบรมด้วยกัน แล้วก็ มหาวิทยาลัย เชียงราย
มหาวิทยาลัยเชียงรายมันจะมีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเนาะ
เออ เชียงรายที่หนึ่ง เมืองแพร่ที่หนึ่ง กรุงเทพ ที่เมืองทองธานี
ครับ วิสัยทัศน์มุมมองในการใช้สมุนไพรในการรักษาโรคก็คือถ้าเป็นใช้สมุนเป็นยาปฏิชีวนะเนาะ
นั่นแหละ
ของทางโรงพยาบาลนี่จะมีผลข้างเคียงเนาะแล้วก็ สมุนไพรนี่ก็คือ พืชผักนะครับสมุนไพรทุกอย่างรอบตัวเนี่ย เป็นสมุนไพรเป็นยาทั้งนั้นนะอยู่ที่ว่าเราจะรู้มันไหมนะว่า พืชผักสมุนไพรตัวไหนเนี่ยแก้รักษายาโรคชนิดไหนนะครับอยู่ที่องค์ความรู้เนาะ
นั่นแหละ
ลุงมีมุมมองวิสัยทัศน์ยังไงบ้างครับเกี่ยวกับการนำสมุนไพรมาใช้ในการรักษาโรคนะครับ มีความรู้ยังไงบ้างครับก็คือง่ายๆเนาะก็คือ ปลูกตามรั้วเลยเนาะ
ปลูกตามรั้ว
พืชสมุน หาง่ายๆเลยเนาะ
หาง่ายๆไปหาเพื่อน ต่างอำเภอ วัน คนเขาคนดอย
อืมครับ
ไปหาเขามาหามาเฮอ
อ๋อก็คือลุงถีปลูกสมุนไพรนี่ประมาณพื้นที่ประมาณกี่ไร่ที่สวนอ่ะ ประมาณ
ประมาณ ไร่กว่าๆนี่แหละ
ไร่กว่าๆนะครับไร่เศษแต่ว่าปลูกเต็มหมดแล้วนะลุงเนาะ
บ่เจ็บอ่ะ
ก็คือปลูกเยอะอยู่นะลุงเนาะ นอกสมุนไพรที่ลุงถีปลูกหลักๆนี่ตัวเด่นๆนี่มีอะไรบ้างครับที่สวนอ่ะฝางเนาะ
มี ต้นรักก็ฝาง ฝางแต่มีอัน
ฝางนี่แก้ปวดเมื่อยเนาะ
แก้ปวดเมื่อย
เถาเอ็นอ่อนมีไหมครับ
เถาเอ็นอ่อนมี
มีเนาะ แก้โรคเกาต์เนาะเถาเอ็นอ่อน
ผีเสื้อ
ปีกผีเสื้อ
ผีเสื้อก็มีอยู่หัน ไป
อ่า ปูเลยดำ
ผู้เลยดำมีอยู่นี่
ครับแล้วมีอะไรอีกบ้างครับ
แล้วก็มี <coughs> เงือกปลาหมอก็มีอยู่หัน
เนื้อปลาหมอก็มีเนาะ ครับ นอกจากสมุนไพรที่ลุงถีปลูกก็นี่ก็คือ จะไปเสาะแสวงหาตามคนรู้จักเลยเนาะก็คือบางอย่างที่ไม่ได้ปลูกไว้เนาะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับที่ไปเสาะแสวงหาเนี่ย
ไปหาคือเป็นยา เป็นยาแก้ลมเดือน
อย่างเช่นสมุนไพรตัวไหนบ้างครับที่ไปเสาะแสวงหาครับ
ไปหาก็มี นาคำ
นาดคำ
ชุลปิดคำ
กำลังเสือโคร่ง
กำลังเสือโคร่ง ไม่มืดคน
นางพญาเสือโคร่ง เหมือนคนในประเทศเราเนาะ
ประเทศ ไทยเราเนี่ย
คือลุงช่วยพูดข้อมูลเกี่ยวกับไม้เหมือดคนนะครับที่ว่า เอามาฝนให้หมากินหมากินยาเบื่อแล้วก็หายนะ
หาย
หรือว่า เวลาเห็ดเนี่ยนะเราเอามาแกงกินเนี่ยเราไม่รู้ว่าเห็ดไหนจะกินได้หรือเปล่าเนี่ยเราใช้ไม้เหมือดคนนี่คนนะครับถ้าเป็นเห็ดพิษนี่มันจะออกเป็นสีม่วงๆค้ำๆเนาะ
เนี่ย มันจะเอาไปสีม่วงไป
ครับ ลุงไปหาสมุนไพรนี่ทั่วจังหวัดน่านเลยหรือว่าทั่วประเทศเลยที่ไปรับมา
ทั่วจังหวัดน่านเนี่ย
อ๋อแล้วมีคนบ้านไหนบ้างที่หลักๆที่เขาปลูกกันนะครับ
มันของนี่มันไม่ใช่ของปลูกไว้ของป่าเนาะ
ของป่าคือว่าเข้าไปหาในป่าเนาะ
ของหาของไปหาในป่า
อย่างเช่นคือว่าสมุนไพรแต่ละที่นี่ ชนิดเดียวกันนะแต่ชื่อเรียกไม่เหมือนกันนะ
อันนี้
อย่างเช่นในราชสีภาคกลางนี่บ้านเราเขาเรียกว่าต้นอะไร ที่นี่เยอะเลยบ้านสกาดเนี่ย
มันสกัด
อืม
มีเยอะก็คือไอ้
อืม
สุรปิดคำถึงคือคำ
สปิดคำ
ผมขอบเหมือนคน
เหมือนคนก็มีเหรอครับ
แล้วก็ มีเหมือนคนก็มี
อืม
ไม่เด็กเดียมแปล
ดิกเดียม
เอาเผยสา
อืม
ไม่เด็กเดียม
คือไม้ดิกเดียมเนี่ยครับเวลาเป็นไม้ที่แบบมีชื่อเสียงของจังหวัดน่านเนี่ยเวลาเราไปเกาเนาะใบมันจะสั่นดิกดิกดิกนะฮะ
เออก็ เออ
แต่ว่าที่ปัวนี่มันจะมีอยู่ที่วัดปางต้นหนึ่ง
มีต้นเดียวกันบัดปัง
แล้วที่ วัดภูเก็ตสองต้นแล้วก็ที่พระธาตุศิลาแลงอีกสองต้นแต่ว่าเป็นพืชพื้นถิ่นที่มีเยอะนี่จะอยู่ที่ประเทศอินเดียนะครับ
เออเออ เออ อืม
ลุงถีครับ สมุนไพรที่ลุงหลักๆเลยที่เด่นๆเนี่ยก็ที่ผมดูเนี่ยก็คือ จะมีรักษาโรคมะเร็งเนาะ
เออลงเลย
ใช้สมุนไพรตัวไหนครับที่ใช้รักษาโรคมะเร็ง
มัน จำบ่ได้ฮิบ
อ๋อแล้วก็จะมีสมุนไพรแก้โรคเบาหวานนี่พอรู้ไหม
อืม มันก็โรคเบาหวานนี่มันก็ มี
จำไม่ได้เนาะ
จำบ่ได้
ก็คือจะมีแก้หลักๆเด่นๆก็จะมี ก็คือสมุนไพรนี่รักษาโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคความดันโรคเกาต์เป็นยาชูกำลังแก้ลมผิดเดือนแก้หอบหืดแก้หอบหืด
เออเออ แก้ลม
หลอดลมอักเสบ
เออลมอักเสบ
ถุงลมโป่งพองเนี่ย
ทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็กินยาแก้ลมเนี่ย
บันทึกเป็นบันทึกในภาษาตำราล้านนาตำราพื้นเมืองนี่มาเป็นหลายร้อยปีเนาะ
หลายร้อยปี
แค่ไม่ได้จดลิขสิทธิ์เหมือนฝรั่งนะครับ
อืม
ครับ ลุงถีครับช่วยปิดท้ายเนาะมุมมองในการใช้สมุนไพรในการรักษาโรคในมุมมองของลุงในมุมมองของท่านถีจีใจหมอสมุนไพรพื้นบ้านจังหวัดน่านลุงช่วยฝากมุมมองแค่ วิสัยทัศน์มุมมองในการใช้รักสมุนไพรในการรักษาโรคนะครับ มีความคิดยังไงบ้างเกี่ยวกับการนำสมุนไพรในการใช้รักษาโรคแทนการใช้ยาของทางโรงพยาบาล ก็คือยาของทางโรงพยาบาลจะมีผลข้างเคียงเนาะ
อืม
ครับลุงช่วยพูดอะไรปิดท้ายหนะครับ
ก็จะพูดได้เนาะ
พูดอะไรก็ได้เกี่ยวกับสมุนไพรที่มีความรู้ที่ในความคิดลุง
คือมา คิดออกมาว่า มาทำสมุนไพร รักษาตัวเองเลยรักษาลูกหลานตัวเอง นี่แหละ
ลุงเป็นโรคอะไรครับ
เป็นโรคลม
โรคลมเนาะ
โรคลม
ก็คือ ลุงถีนะครับเป็นหมอสมุนไพรพื้นบ้านเนาะอยู่ที่ บ้านป่าตองหมู่ที่เท่าไหร่ครับ
หมู่ที่8
หมู่ที่8ตำบลศิลาเพชรจังหวัดน่านนะครับ
เออ เออ
การเดินทางนี่มาได้2เส้นทางนะลุงเนาะ
เออ
มาทาง อำเภอท่าวังผาเนาะเลี้ยวซ้ายมาที่เลี้ยวซ้ายมาที่บ้านฝายมูลเนาะถ้ามาทางวัดกงเนาะ
เออ เออเออ เออ
ถ้ามาเส้นทางเส้นสันติสุขก็คือตรงมาเลยเนาะ
ตรงมาเลย
เลี้ยวซ้ายตรงมาเลย
ตรงมาเลย
วัดป่าตอง แล้วก็จะมาอีกเส้นทางก็คือทางอำเภอปัวเนาะ
อืม
หากพี่น้องประชาชนอยากจะได้สมุนไพรพื้นบ้านเนาะในการรักษาโรคนี่มีทางจัดส่งทางออนไลน์ไปแบบนี้มีไหมกล่องพัสดุนี่ให้ลูกหลานทำส่งให้ได้ไหม
อืม อืม
จัดหาสมุนไพรแบบนี้ได้เนาะ
ไอ้แต่เป็นบางอย่างเนาะ
บางเป็นบางอย่างเนาะก็คือมีไหมครับที่ว่าส่งทางพัสดุไปแบบนี้มีไหม
เออ มันบ่เคยมี
ก็คือยังเนาะแต่ว่าทางลุงทาบ้านกิ่วม่วงนี่มีนะ
บ่ อย่าง เออ
ให้หลานส่ง
มียถามี
หากพี่น้องประชาชนนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากจะได้สมุนไพรพื้นบ้านนะครับในการรักษาโรคนะครับ และก็อยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านสมุนไพรเนี่ย ของ ลุงถีจีใจเนี่ยครับจังหวัดน่านเนาะบ้านป่าตองเนี่ยครับ
เออเออ
ก็คือเข้ามาทาง เส้นทางน้ำตกศิลาเพชรเนาะ
เออ
ก่อนจะถึงเส้นทางก่อนจะถึงน้ำตกศิลาเพชรเนี่ยเลี้ยวขวาซอยแรกเลยเนาะ
เออเลี้ยวขวา
บ้านอยู่ตรงหัวมุมเนี่ยหลังที่สองที่ไหน
เออ
วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณลุงถีจีใจนะครับหมอสมุนไพรพื้นบ้านจังหวัดน่านนะครับที่มาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้วันนี้นะขอบคุณมากครับ
อ่า
มาครับ เดี๋ยวยังไงขอรบกวนลุงถีเนาะไปเดินพาไปชมสวนสมุนไพรลุงที่ลุงถีปลูกไว้เนาะครับไปเดี๋ยวไปดูกัน
อ่า
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่สวนสมุนไพรของลุงถีจีใจนะครับ สวนอยู่ติดกับแม่น้ำศิลาเพชรนี่เลยเนาะ
แม่น้ำย่าง
แม่น้ำย่างเลยนะครับน้ำตกศิลาเพชรนี่นะครับ ที่สวนของลุงถีนี่ปลูกพืชสมุนไพรอะไรไว้บ้างครับ
มีต้นฝางมี ผีเสื้ออยู่นี่
อันนี้ต้นฝางข้างหลังเลยนะ
ที่ต้นฝาง
นี่นะครับนี่ต้นฝางรักษาโรคอะไรครับต้นฝางเนี่ยครับ
รักษาโรค โรคเลือด
โรคเลือดเนาะ
เลือด
แก้ปวดเมื่อยเนาะ
ให้ถ้ากินนี่แล้วมันจะ เลือดล้มเดินปกติมันบ่ได้คั่งในสมอง เลือดบ่ได้คั่ง
แล้วมีต้นอะไรอีกครับ
มีหลุมนี่ต้น
ต้นไหนครับ
ผีเสื้อหลุมนี่ นี่มัน ต้นนี้มันตายไปแล้วนี่มันตายไปแล้วนี่ ก่อน
แล้วมีต้นอะไรอีกบ้างครับ
ต้นผีเสื้อหลุมนี่
ต้นผีเสื้อนี้รักษาโรคอะไรครับ
โรคล้ม
โรคลม แล้วมีต้นอะไรอีกบ้างครับ
โรคล้ม นี่เงือกปลาหมออยู่ปุ่น
ไหนครับ
ลมมันเนี่ย
ก็คือสวนนี่รกเนาะเอานี่ครับ
ลก
งอนี่นะครับเหงือกปลาหมอนี่ครับเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมเหงือกปลาหมอเห็นไหมเดี๋ยวถ่ายใกล้ๆให้ดู นี่เห็นไหมนี่เหงือกปลาหมอนะครับ แล้วมีต้นอะไรอีกบ้างครับลุงถี
ต้นฝางเหมือนต้นมัน อันนี้ก็แม่น
เยอะนะต้นฝางนี่ปลูกยากนะครับ ใช้เวลานานนะครับกว่าจะโตเนี่ยครับ ต้นใหญ่ขนาดนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ ใหญ่มากเลยครับ ต้นใหญ่จริงๆเลย มีเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ย มีเต็มไปหมดเลยนะครับ หากจะมาเที่ยวที่สวนลุงถีนี่มาได้เนาะลุงถีเนาะ
ได้
เนี่ยลุงถีหันมาหน่อยครับ อยู่ติดกับข้ามลำน้ำย่างมาเนาะ
เออข้างน้ำยัง
เข้ามาที่น้ำตกศิลาเพชรเนี่ยครับ ข้ามสะพานมาเนาะลุงเนาะ สวนจะอยู่ขวามือเนาะลุงเนาะ
เออ
เนี่ย ลุงครับ ลุงถี
ครับ
ช่วยกล่าวอะไรปิดท้ายหนะครับ เกี่ยวกับการใช้สมุนไพรการปลูกสมุนไพรในการรักษาโรคเนี่ยครับ
มัน <clears throat> ตัวยานี่มันมีหลายอย่างผสมกัน แก้โรค เลือดลม ไม่ปกติ หรือต้นตกต้นไม้ก็ตกบ้านก็ ก็ต้องต้ม ผางนี่กิน มัน เลือดมาได้คั่ง ในสมอง ในหัวใจ ละลายมาได้ เขาก็มาซื้อหลายหลายคนนะคนศึกษาเขามาซื้อ
ครับ ครับลุงถีขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับครับ